ในโอกาสต่อไปก็ให้เราได้ฟังธรรมนะให้นั่งสมาธินะภาวนาไปด้วยกัน ทำจิตของเรา ให้สงบถือว่าเป็นการปฏิบัติ ภาวนาไปพร้อมกับ การได้ยินได้ฟังในธรรมะ เพราะเมื่อจิตของเรามีความสงบ ได้ดีแล้ว การจะเข้าใจในธรรมะ ก็จะมีความลึกซึ้งขึ้น เพราะธรรมะนี้เป็น สิ่งที่ละเอียด สุขุมมากทีเดียว ตอนที่พระพุทธเจ้าของเราได้ตรัสรู้แล้วเนี่ย พระองค์ได้เสวยวิมุตติสุข นะอยู่ถึง49วันเนี่ย ก็พิจารณาเหมือนกันว่า ธรรมะที่พระองค์ได้ทรงบรรลุแล้ว มีความละเอียดสุขุม มากทีเดียว ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถจะมารู้ตามพระองค์ได้ เพราะว่ามนุษย์ทั้งหลาย มีกิเลสหุ้มห่ออยู่มาก ในขณะที่พระองค์เสวยวิมุตติสุข นะ จึงยังไม่ได้ทรงดำริที่จะสั่งสอน เพราะเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายจะรู้ตามได้ยาก แต่เมื่อพรหมวิหารธรรมที่มีอยู่ในจิตของพระองค์ ที่เต็มเปี่ยมแล้วซึ่งพระมหากรุณาธิคุณนั้น ทำให้พระองค์รู้สึกว่า จะต้องมีบุคคลที่จะสามารถรู้ธรรมะ ที่พระองค์ที่จะสอนได้ ระลึกไปใน อาราลดาบส วัฏกาดาบสนั้น ก็ได้ฌานสมาบัติไปเสวยความสุขอยู่ใน โลกิยฌานอยู่ ไม่ส่งจิตออกภายนอก คือไม่เอาอายตนะมารับรู้สิ่งภายนอก อยู่ใน สิ่งภายในคือจิตที่เสวยความสุข ในสมาธิอยู่ ไม่สามารถจะรับรู้ใน ธรรมะที่พระองค์จะสอนได้ ก็เสียโอกาส เสียโอกาสที่ดีกระทั่งว่าเคย สอนพระพุทธเจ้าของเรามาก่อนก็ตาม เมื่อพระองค์ได้ทรงเล็งไปที่พระปัญจวัคคีย์ ซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดกับพระองค์มานาน ได้ติดตาม ดูแลอุปถาก ในขณะที่พระองค์ได้ทรงทรมานพระวรกาย พระปัญจวัคคีย์นั้น ได้หนีพระองค์ไปแล้วไปอยู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั่นแหละ ป่าที่ มีกวาง มีเนื้อ เป็นที่อยู่ของนักพรตฤาษีบำเพ็ญ ปฏิบัติ ซึ่งพระเจ้ากรุงพาราณสี พระราชทานไว้ พระพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นแล้วว่าพระปัญจวัคคีย์เนี่ย มีอุปนิสัยที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมได้ นะจึงได้เดินทาง โดยทรงดำเนินไปทางเท้า หน้าที่จะไปโปรดไปสอนไปแสดงธรรม นี่คือพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ถ้าพระองค์จะเสวยวิมุตติสุขพระองค์เดียวตลอดไปก็ได้ ไม่ต้องทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรกาย นะ พระหทัยของพระองค์ไม่เหน็ดเหนื่อยอยู่แล้ว ไม่มีความโลภโกรธหลงไม่มีอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่น แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณนี่แหละ ท่านที่จะสั่งสอน เห็นว่าถ้าผู้ใด เข้าในข่ายพยานแล้ว นะพระพุทธเจ้าก็จะไปสอน คือกิจของพระพุทธเจ้าก็มีว่าเมื่อถึง นะในช่วง เช้าเนี่ยก่อนที่พระองค์จะบิณฑบาตเนี่ยจะต้องเข้ายานถูกกฎว่า บุคคลใดที่จะมีวาสนาบารมี ที่พระองค์จะไปแสดงธรรมโปรดได้บ้าง ผู้นั้นจะได้รับพระธรรม คำสอนของท่านแล้ว ได้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าใจ ในธรรมะได้ องค์ทรงดำเนินตั้งแต่ จากขยา ไปสิพัฒนามฤคทายวันเนี่ย นะใช้เวลา11วันนะ250 กว่ากิโลนะประมาณนี้ เราไปถึงแล้วพระปัญจวัคคีย์นี่ ก็ ยังไม่รับฟังนะ ยังต้องหนีไปอีก ไปเจอที่เจ้าคณิสถูปก็หนีไปที่ไปสิพัฒนะ มฤคทายวันเนี่ย นี่คือพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณนี้ ก็มีตั้งแต่ก่อนว่า องค์ได้ตั้งจิตปรารถนา ที่จะเป็นองค์สมเด็จพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะโปรดสัตว์หรือสัตว์ออกจากวัฏสงสาร องค์เราสร้างบารมี มากมาย นับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ย เราเกิดมาชาติหนึ่งก็เห็นว่าเป็นทุกข์มากมายแล้ว นี่พระพุทธเจ้าของเราเกิดมานับไม่ได้ นะ ก็เพื่อที่จะมาบรรลุธรรม ท่านจะได้แสดงธรรม นำธรรมะนั้น มาให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่สามารถรับรู้ในธรรมได้ เมื่อพวกเราได้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่ง อันสูงสุดละ ในใจ พระธรรมพระสงฆ์ เราก็พยายามปฏิบัติตาม ที่พระพุทธเจ้าของเราได้ตรัสรู้ พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญ ทุกขกริยาต่างๆมากมาย ในสมัย นั้นที่เขากล่าวขานกันว่าจะเป็นทางที่จะสำเร็จได้ จิตจะหลุดพ้นได้ก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ ถ้าเกิดใครไปทรมานอย่างพระพุทธเจ้าแล้วต้องตายแน่นอน เนี่ยสายบุญวาสนาบารมีของพระองค์ ที่จะต้องตรัสรู้ชาตินี้ยังไงก็ไม่ตาย สลบไปถึง3 ครั้ง ร่างกายแผ่ผอมมากอย่างที่เราเห็นที่ ถ้ำดงกสรินะที่ชาวพุทธของเรา จะเป็นชาวไทยด้วยนะ ได้สร้างถวายเป็น พุทธบูชาไว้นั่นแหละ ที่เป็นพระพุทธรูปณปางพระองค์ได้ทรมานตนนั่นแหละ แต่เมื่อวงพิจารณาแล้วว่าการทรมาน สังขารร่างกายนี้จะให้บรรลุไปเลยนะไม่ได้ นะ ก็กลับมาเสวยพระกยาหาร ให้ร่างกายนี้มีกำลัง เมื่อเสวยพระกยาหารร่างกายมีกำลังแล้วใน มันขึ้น15 ค่ำเดือน 6นางสุชาดาได้นำข้าวมัทุปายาต นะ คือ ข้าวที่หุงด้วย น้ำนมของวัวเนี่ย ที่คัดมาอย่างดีแล้ว ผสมกับน้ำผึ้งเนี่ย มาถวายพระพุทธเจ้าแล้วโคนต้นไทร พระพุทธเจ้าของเราเมื่อได้เสวยแล้ว นะปั้นเป็นคำนั่นเนี่ย49 คำเนี่ย ได้ลอยถาดทองคำ ที่นางมาถวายไว้นั่นแหละ เพราะว่า ผิวพรรณของพระพุทธเจ้านั้นเปล่งปลั่งมาก จนนางเข้าใจว่า เป็นเทวดานั่นแหละ ได้ลอยถาดทองคำลงไปที่แม่น้ำเนรัญชลา ถาดนั้นก็ลอยถ่วน้ำ เพราะแรงอธิษฐานของท่าน จมลงไปสู่เมืองบาดาล พระพุทธเจ้าก็เดินข้ามแม่น้ำเนรัญชลา นะเราคงจะรู้ว่า แม่น้ำเนรัญชลานั้นนะในบางตอนเดินข้ามได้ มีความกว้างมาก แต่ว่ามีทรายจำนวนมากข้างล่างเป็นน้ำลงใต้พื้นทรายไปสัก3 เมตรจะมีแต่น้ำที่สมบูรณ์นั่นแหละ เพราะเป็นน้ำที่ ไหลมาจากเทือกเขาหิมาลัยนั่นแหละ องค์ได้เดินไป ตำบลขยา ไปถึงใต้พระศรีมหาโพธิ์นั่นแหละ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นั่งหันหลัง ไปในทิศต่างๆแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่เกิดความสมดุล แต่เมื่อพระองค์ได้นั่ง หันหลังไปทางทิศ ตะวันตกหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ก็รู้สึกว่าที่นั่งตรงนี้ เหมาะสม แล้วก็เจริญอานาปานสติกรรมฐาน ซึ่งสมัยพระองค์ทรงเยาว์วัย อายุเพียง7 ขวบ นั่งสมาธิอานาปานสติใต้ต้นว่า ก็บรรลุซึ่งปฐมฌาน คือมีวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตานะ แค่7 ขวบจิตก็บรรลุ ปฐมฌานนะ แต่ปฐมฌานขององค์บรมโพธิสัตว์มีกำลังมากกว่าธรรมดา นะ มีกำลังมากทีเดียว เพราะว่าฌานสมาบัติพระองค์ ได้มานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว พระองค์ทรงคิดไปถึงสมัยเด็ก7 ขวบนั่นแหละ พระองค์ก็เลย มาเจริญอานาปานสติใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นแหละ คือต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้ก็เป็นชื่อว่าถ้าต้นไม้ใด ที่องค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็เรียกว่าต้นโพธิ นะต้นโพธิ ชื่อก็ต้นอัศพฤกษ์ นะ แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็เรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ เมื่อพระองค์ได้นั่งสมาธิเข้าฌานไปแล้วพิจารณา บุพเพนิวาสานุสติญาณ 6 โมงเย็นไปถึง 4 ทุ่ม เกิดญาณขึ้นที่สำคัญ นะบุพเพนิวาสานุสติญาณเป็นญาณที่ระลึกได้ถึงอดีตชาติ ว่าจิตดวงนี้เนี่ย เวียนว่ายตายเกิดมามาก เคยเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาไปตกนรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆมากมาย ในอดีตที่ผ่านมา ระลึกไป ร้อยชาติหมื่นชาติแสนชาติล้านชาติ ล้านล้านชาติก็ยังมีภพมีชาติ ไปตลอดเวลา ก็แสดงว่า มนุษย์นี้ก็เกิดมาจากมนุษย์นี่เอง พระพุทธเจ้าระลึกชาติไปแล้ว ระลึกไป หลายล้านล้านชาติหลาย หลายกับหลายกันก็ยังเป็นการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ยังมีมนุษย์อยู่ ยังมีเดรัจฉานอยู่มี อบายภูมิมีสวรรค์อยู่มีพรหมโลกอยู่นั่นแหละ พระพุทธเจ้าจึงเข้าใจถ่องแท้เลยว่า จิตดวงนี้เนี่ย ท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด มาในสงสารเป็นอเนกชาติแล้ว นะ พระองค์ก็ทรงบำเพ็ญสมาธิจิตต่อไปอีก เกิดญาณอย่างที่สอง มีชื่อว่ายถากัมมุตญาณ ญาณที่รู้จักเรื่องกรรมของสัตว์ ว่าคนเราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ ด้วยกรรมอะไร กรรมดีส่งผลขึ้นมา ด้วยการรักษาศีลห้าประการ ส่งผลมาเกิดมาเป็นมนุษย์ ทางด้านร่างกาย แล้วก็มีศีลในปัจจุบันอีกก็มีผลให้เกิดมนุษย์ ในด้านจิตใจ เนื่องจากมนุษย์บุคคลที่ไม่มีศีล ก็ตกต่ำลงไปอีกไปเกิดในเดรัจฉานภูมิอีก หรือไปในอบายภูมิมีนรกเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ด้วยกรรมอะไร ด้วยการทำผิดใน กรรมบท10ประการ ประกอบจิตไปด้วยอกุศลกรรมบท10ประการนั่นเอง จึงเป็นเหตุให้ไปสู่ในอบายภูมิได้ มนุษย์ผู้ประกอบไปด้วยกุศลกรรมบถนั้น10 ประการจึงมาเกิดในมนุษย์ได้อีก หรือสร้างกรรมดีขึ้นไปมีทานศีลภาวนา ก็เกิดสูงขึ้นไปเป็นเทวดา แต่การเป็นเทวดานั้นก็เป็นการพักทุกข์ได้ชั่วคราว ไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไป เพราะเทวดานั้นเกิดจากคุณงามความดีที่เราได้สร้างไว้ ส่งผลให้ก็เรียกว่าบุญส่งผลให้ ไปเกิด เมื่อหมดบุญหมดกุศล ก็ต้องมาเวียนว่ายต่อไปอีก มาเป็นมนุษย์หรือตกต่ำลงไปกว่ามนุษย์ก็จำนวนมาก หรือบุคคลที่ได้ฌานสมาบัติก็ไปเกิดในพรหมโลกโลกิยพรหมก็จำนวนมากเหมือนกัน แต่ไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไป หมดกำลังของฌานแล้ว ก็มาเกิดเป็นเทวดาเกิดมาเป็นมนุษย์ จากเทวดามนุษย์แล้วก็จะเวียนว่ายต่อไปอีก ก็เรียกว่าเกิดอยู่ในภพสาม กามภพรูปภพอรูปภพ นะภพสาม จิตนี้จะท่องเที่ยวอย่างนี้แหละ ที่เราเคยท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดมาแล้ว นับไม่ได้ว่ากี่ชาติกี่ภพ มากมาย เราลองคิดดูว่าชาติที่แล้วมี ก่อนชาติที่แล้วก็มีเรื่อยๆ ไม่รู้ว่า ชาติแรกๆเลยอยู่ตรงไหนนะหาไม่ได้หรอกมากมาย และการเกิดทุกภพทุกชาติก็มีความทุกข์ อยู่เสมอนั่นแหละ ที่เราว่าจะมีความสุขบ้าง ก็คือทุกข์มันน้อยลงไป แต่ว่าสุขจริงๆนั่นยังไม่มี ยังมีสุขแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาอีก การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันยาวนานนี้ มันไม่จบลง มันไม่สิ้นสุดลง ต่อไปข้างหน้าอีกมีภพมีชาติไปข้างหน้าอีก มันก็จะมีมากไปเรื่อยๆไม่จบ พระพุทธเจ้าก็ทรงค้นพบยถากรรมุตญาณละ แจ้งชัดถึงกรรมของสัตว์ โลกทั้งหลายของมนุษย์ของเทวดาของพรหมรู้แจ้งหมดแหละ เข้าใจอย่างแจ่มชัดไม่มีอะไรจะปิดบังปกปิด จิตใจของพระพุทธเจ้าของเราได้ละ ระหว่าง 22 นาฬิกาไปตี 2นั่นแหละ คือยามที่สอง แต่พระองค์ก็ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้านะ คราวนี้ที่สำคัญละ เข้าสู่ย่างญาณที่สาม พระพุทธเจ้ามีจิตอันละเอียดแล้ว ไม่ได้มาพิจารณากาย เวทนาจิตอย่างธรรมดา ของพระสงฆ์ทั่วไป พระพุทธเจ้าพิจารณาธรรมะ อันละเอียด ว่าสิ่งที่ทำให้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนั่น ก็คือความหลงของจิตที่เรียกว่าอวิชชา คือความไม่รู้ เพราะจิตที่ไม่รู้นี่เอง มีความหลง มีความปรุงแต่ง ให้เกิดภพเกิดชาติขึ้น เกิดความรู้สึกที่มีตัวมีตนขึ้น เกิดวิญญาณเกิดนามรูปขึ้น นามรูปเกิดวิญญาณเกิดสังขารเกิดอวิชชามันย้อนไปย้อนมานั่นแหละ มีนามรูปมีอายตนะมีผัสสะ ก็มีความ หลงในเวทนา มีตัณหามีภพมีชาติมีอุปาทาน มีทุกข์ โสกปริเทวทุกข์โทมนัสอุปายาส ย้อนไปย้อนมาหมุนไปหมุนมา พระเจ้าจิตอะไรท่านละเอียดสามารถแยกได้หมด นะ แยกได้หมดทุกขั้นตอนเลย ไม่แยกได้หมดแล้วก็รู้แจ่มแจ้งขึ้นมาแล้วว่า ตัวที่ทำให้พระองค์เวียนว่ายตายเกิดมานานก็เพราะความหลงตัวนี้เอง เกิดความรู้ขึ้นมาแล้ว เกิดความรู้ขึ้นมา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา นะองค์รู้แจ้งขึ้นมาเรื่องของทุกข์ สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธะ ความดับทุกข์ นิโรธคามณีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความ พ้นทุกข์ได้ แจ้งขึ้นมา ในรุ่งอรุณ ของวันใหม่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระอนุตตร สัมมาสัมพุทธญาณแล้ว ในนามว่าเป็นพระพุทธเจ้า องค์ตรัสรู้แล้วนี่ เสวยมุตวิมุตติสุขแล้ว ในวันที่พระองค์ได้ตรัสรู้นี้ก็วันที่พระองค์ประสูติ วันที่พระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานจะตรงกันเป็นวันเดียว นะเป็นวันเดียวกัน งั้นเมื่อพวกเรามีศรัทธาแล้วมีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง ตรัสรู้พระธรรมคำสอน จริง ธรรมะของพระองค์นั้นปฏิบัติตามแล้วพ้นทุกข์ได้จริง บุคคลที่ปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว เห็นตามแล้วบรรลุตามแล้วมีพระสงฆ์เกิดขึ้นได้จริง จิตทุกดวง ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง ไม่ว่าพระว่าเณรว่าฆราวาสญาติโยม ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็จะเห็นธรรมได้ บรรลุธรรมได้จริง ธรรมะของพระองค์ไม่จำกัดกาลไม่จำกัดเวลา มาจะบรรลุได้เห็นได้ในฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝน ในการนี้เดือนนี้วันนี้ไม่ใช่ ปีนี้ก็ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติ ได้ถึงพร้อมแล้วก็จะเกิดความรู้ความเห็นได้ อยู่ที่การกระทำของเราเป็นหลัก นั้นหลักของพระพุทธศาสนานี้ จึงเป็นหลักของเรื่องของกรรม กรรมะ คือการกระทำทางกายวาจาใจเรียกว่ากรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริต ก็เป็นกุศลกรรมบทที่ดี กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ทุจริต ก็เป็นอกุศลกรรมบท ที่เป็นฝ่ายบาป งั้นเมื่อพวกเราเนี่ย เป็นชาวพุทธ เราถือซึ่ง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งยิ่งกว่าอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีแล้วเราต้องมั่นคงไว้ นะ หนักแน่นไว้ในการนับถือของเรา มันมีสิ่งใดที่จะบันดาลให้เรา เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้ อยู่ที่การกระทำคุณงามความดีของเรานี้เป็นหลัก อันนี้เป็นพุทธที่แท้ๆ เมื่อเราจะต้องการเข้าถึงแก่นของคำสอน ของพระพุทธเจ้าเราต้องมีความ เชื่อมั่นไม่หวั่นไหว และไม่เชื่อในมงคลตื่นข่าวทั้งหลาย มีความเชื่อมั่นในการกระทำของเรานี้เป็นหลัก ในการสร้างความดีในการให้ทาน ในการที่มีศีลมีภาวนา เป็นหลักของใจไว้ ไม่ให้เอ็นเอียงไปกับสิ่งข้างนอก ที่จะเข้ามาสู่จิตใจของเราให้จิตใจไขว้เขวไป จากความที่เรานับถือซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นหลักของใจ ถือแนวปฏิบัติการภาวนา เรียนรู้ทำจิตให้สงบ การทำจิตให้สงบนี่แหละ คือการดูลมหายใจเข้าออกก็ดี การที่เราจะพิจารณาร่างกาย ให้เป็นก้อนธาตุก้อนอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ดี ปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ นะเราก็หมั่นศึกษาหมั่นปฏิบัติ หรือในทุกต้นชั่วโมง เราอาจจะสวดมนต์อิติปิโสภควาสวากขาโตสุปฏิปันโน สักหนึ่งจบก่อนในใจก็ได้ เราตั้งไว้ว่า1ชั่วโมงพิจารณาครั้งหนึ่ง สวดมนต์ครั้งหนึ่ง แล้วก็พิจารณาความตายว่า ชีวิตของเรานี่ มันผ่านไปอีก1ชั่วโมงแล้วนะ ใกล้ความตายไปอีกแล้ว จากนั้นไปเราจะทำกิจการงานหน้าที่ เราก็ทำไป พอถึงต้นชั่วโมงเราก็สวดมนต์อีก พิจารณาอย่างนี้อีก เราจะได้ไม่ประมาท ความโลภโกรธหลงที่เกิดขึ้นจะได้บรรเทาลงไป ถ้าโลภโกรธหลงแล้วบรรเทาลงไปเราจะมีจิตใจที่ มีความสงบ มีความสุขได้ในใจ เราก็จะไม่ต้องไปหาสิ่งภายนอกมาเป็นที่พึ่งของเรา เราก็จะหาสิ่งภายในก็คือธรรมะ เป็นที่พึ่งของเราภายใน พึ่งในการกระทำคุณงามความดีของเรา ทางกาย วาจาและก็ใจอันเป็นที่พึ่ง ของเรา เมื่อเรามาระลึกใน คุณของพระพุทธเจ้าซึ่งมีพระมหากรุณาธิคุณ อันกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็สอนมาว่า เทศสอนว่า รูปก็ดีนามก็ดีเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา 84,000 พระธรรมขันธ์ก็ลงมาตรงนี้ คือรูปกับนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี้ ให้จิตของเรามาเรียนรู้ ให้จิตของเราสงบแล้วก็มาเรียนรู้ เรายิ่งรู้ขึ้นมามาก ใจของเราก็ มีความสว่างปลอดโปร่งได้ มีความสุขได้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เมื่อเราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้ว ทำตามกฎกติกาแล้วสังคมก็อยู่ได้ด้วยความเป็นสุข ไม่ต้องพึ่งในสิ่งที่ภายนอกที่จะมาบันดาล ให้เรามีความสุข เป็นการกระทำของเราเป็นกรรมดีของเราที่จะส่งผล ให้เรามีความสุขนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรา อันเป็นชาวพุทธ ก็พยายามปฏิบัติบูชา องค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะมีความสุขมีความสงบใจทั้งในครอบครัวในการงานของเรา จะมีความก้าวหน้า ดังอธิบายพรรณนา ธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดา เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้